คุณคือบ้านของฉัน do best my su so house กับคุณทุกวันคือของขวัญ mid d e a r i s t jade t a g k i get c h a n k ในดวงตาของคุณฉันเห็นอนาคต in die ne a u g e n see her is disu so kun คุณคือคนที่ฉันจะแก่ไปด้วยกัน do best der Mensch mit dem i s h art werden will. ฉันขอบคุณที่มีคุณอยู่ในชีวิตของฉัน Ich bin dankbar dies in meinem Leben zu haben. คุณทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม Du machst mich zu einem besseren Menschen. ฉันรู้สึกปลอดภัยในอ้อมแขนของคุณ อินได้น์นละอามินฟุลเอิชมิชเกโบอเกนคุณคือบ้านของฉันดูบิสต์ไมซูเฮาเซกับคุณทุกวันคือของขวัญมิดเดิลเอชเจดทากไอเกเชิงในดวงตาของคุณฉันเห็นอนาคตอินได้ในอาลเกน s i c h die s ิ k u n f t คุณคือคนที่ฉันจะแก่ไปด้วยกัน d bist der Mensch, m i t dem ich a า t werden will ฉันขอบคุณที่มีคุณอยู่ในชีวิตของฉัน i c h b i n d ด n k b a r dich in น e i n e m เลเ e น zu h a b e นคุณทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม du machst mich zu einem besseren Menschen. ฉันรู้สึกปลอดภัยในอ้อมแขนของคุณ In deinen Armen fühle ich mich geborgen.